ศูนย์วิจัยธกส.คาดการณ์ราคาสินค้าเกษตรเดือนกค.ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง ปรับเพิ่มขึ้น กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆ กันเลยนะครับ ศูนย์วิจัยธกส.คาดการณ์ราคาสินค้าเกษตรในเดือนกค.มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น จากมาตรการคลายล็อก การเปิดประเทศ และเงินบาทที่อ่อนค่าลง และการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งผลให้ราคาสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น นายสมเกียรติ กิมาวหา รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดเผยว่า ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมธกส.คาดการณ์ราคาสินค้าเกษตรในเดือนกค. 2565 โดยสินค้าเกษตรที่มีแนวโน้มราคาปรับตัวสูงขึ้น ได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ราคาอยู่ที่ 9,142 ถึง 9,206 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.10 ถึง 0.80 เนื่องจากคำสั่งซื้อล่วงหน้าของประเทศคู่ค้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก จากความกังวลด้านความมั่นคงทางอาหารโลก ทำให้ประเทศต่างๆกำหนดมาตรการจำกัดการส่งออกอาหาร ประกอบกับมีความต้องการใช้ข้าวเพื่อผลิตอาหารสัตว์เพิ่มขึ้น ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ 13,964 ถึง 14,074 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.15 ถึง 0.94 เนื่องจากความต้องการของประเทศคู่ค้าเพิ่มขึ้น จากแนวโน้มค่าเงินบาทอ่อนค่าลง การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว ราคาอยู่ที่ 9,179 ถึง 9,243 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.09 ถึง 1.80 เนื่องจากปริมาณผลผลิตข้าวเหนียวลดลง เพราะราคาในปีที่ผ่านมาไม่จูงใจในการผลิตข้าวเปลือกเหนียวนาปี ทำให้เกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน ผลิตข้าวเหนียวไว้รับประทานในครัวเรือนและไม่กระจายไปยังภาคอื่นๆ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10.54 ถึง 10.59 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.22 ถึง 0.65 เนื่องจากเป็นช่วงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่นหนึ่ง ปลูกมีนาคมถึงตุลาคม ทำให้ปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย ประกอบกับสิ้นสุดมาตรการเพิ่มปริมาณการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่ความต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ยังคงเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มประมาณการสำรองธัญพืชเพื่อการบริโภคและภาวะเงินบาทอ่อนค่า ทำให้ต้นทุนการนำเข้าราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์อื่นๆปรับตัวสูงขึ้น มันสำปะหลังราคาอยู่ที่ 2.56 ถึง 2.60 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.39 ถึง 1.96 เนื่องจากความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงและเอทานอลเพิ่มขึ้นทำให้ความต้องการใช้มันสำปะหลังเพื่อผลิตเอทานอลมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ประกอบกับความต้องการนำเข้า มันสำปะหลังจากต่างประเทศยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยางพาราแผ่นดิบราคาอยู่ที่ 62.08 ถึง 62.79 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.68 ถึง 1.83 เนื่องจากมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์ของจีนส่งผลให้ผู้ประกอบการกลับมาดำเนินการผลิตได้ตามปกติ และมีการผลิตรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ประกอบกับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังสูง ส่งผลให้ราคายางสังเคราะห์เพิ่มขึ้นและต้นทุนการผลิตถุงมือยางสังเคราะห์สูงขึ้น จึงทำให้ความต้องการยางธรรมชาติเพิ่มขึ้น ปาล์มน้ำมันราคาอยู่ที่ 11.11 ถึง 11.35 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 4.01 ถึง 16.76 เนื่องจากความต้องการที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะประเทศจีน ซึ่งเป็นผู้นำเข้าปาล์มน้ำมันรายใหญ่ของโลก เริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ ทำให้การคมนาคมขนส่งกลับมาให้บริการอีกครั้ง ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหาร และซูเปอร์มาร์เก็ต กลับมาเปิดบริการตามปกติ สุกรราคาอยู่ที่ 102.11 ถึง 104.61 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.08 ถึง 3.56 เนื่องจากปัจจัยด้านต้นทุนค่าอาหารสัตว์ ค่าการจัดการทำระบบป้องกันภัยทางชีวภาพของฟาร์มสุกร และค่าขนส่งที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่จากการที่รัฐได้ขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร ให้ชะลอการปรับเพิ่มราคาสุกรที่มีชีวิตหน้าฟาร์ม จะทำให้ราคาเนื้อสุกรปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อย โคเนื้อราคาอยู่ที่ 99.94 ถึง 100.40 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.02 ถึง 0.48 เนื่องจากมาตรการเปิดประเทศเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 1 ก.ค. 2565 ส่งผลให้ความต้องการบริโภคเครื่องดื่มและอาหารรวมทั้งเนื้อโคปรับตัวเพิ่มขึ้น ด้านสินค้าที่มีแนวโน้มปรับตัวลดลงได้แก่น้ำตาลทรายดิบ ราคาอยู่ที่ 18.54 ถึง 18.64 เซนต์ต่อปอนด์ 14.46 ถึง 14.54 บาทต่อกิโลกรัม ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ 0.12 ถึง 0.65 เนื่องจากราคาน้ำตาลทรายโลกได้รับผลกระทบจากข่าวการลดภาษีน้ำมันของประเทศบราซิล กุ้งขาวเวนนาไม 70 ตัวต่อกิโลกรัม ราคาอยู่ที่ 148.82 ถึง 149.76 บาทต่อกิโลกรัม ราคาลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ 0.16 ถึง 0.79 เนื่องจากคาดว่าผลผลิตกุ้งจะเพิ่มขึ้น จากการที่เกษตรกรเพิ่มการปล่อยลูกกุ้งตามต้นทุนราคาลูกกุ้งที่ปรับลดลง และนอกจากนี้ตลาดสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้นำกุ้งรายใหญ่ของไทย คาดจะนำเข้ากุ้งลดลง เนื่องจากได้นำเข้ากุ้งแล้วจำนวนมากก่อนหน้านี้ จากผู้ผลิตกุ้งหลักในอินโดนี เซีย อินเดีย และเอกวาดอร์ และยังมีสต็อกสะสมมาก ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ สินค้าเกษตรหลายรายการนะครับ ทางศูนย์วิจัยธกสนะครับ มีการคาดการณ์ว่าราคามีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ